ทุกคนคะนี่คือป้ายนะคะ บอกว่าไม่ต้องวีซ่านะคะ144 ชั่วโมงนะคะ สามารถอยู่ที่นี่ได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่านะคะ ประมาณ 6 วันนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ พวกเราจะเข้าไป transit นะคะ ว้าว We didn't list last time นะ ตอนนี้เช็คอินเข้าแล้วนะคะ
She's given us priority.
啊，你好，往前走吧。
Thank you. ครับครับ
请握紧扶手，注意脚下，不要倚靠扶梯。 Please be careful and mind your step.
ทุกคนคะ B 33 B
扶手，注意脚下，不要倚靠扶梯。
33 C
And mind your step. 请握紧扶手，注意脚下，不要倚靠扶梯。
ขึ้นเครื่องแล้วนะทุกคนนี่คือเครื่องของพวกเรานะทุกคนนะ โอเค กดคอมพิวเตอร์นะ Hi.
你好，坐哪儿吧？你看一下。
This one.
33B。
<laughs> Thank you.
到的位置。
Yeah, thanks.
和明先生是一起的吗？
嗯。